โดนใจ SME ทั่วไทยอีกแล้ว กับสินเชื่อ Factoring ทั่วไทยในวันเดียวจาก SME Development Bank รับซื้อสูงสุดถึง 90%ให้เครดิตนานถึง 120 วัน ดอกเบี้ยต่ำต่ำเพียง 3.99%ต่อปี เฉพาะในปี 59 นี้เท่านั้น SME รีบเปลี่ยนเอกสารทางการค้าเป็นเงินสด จะได้หมดปัญหาหมุนเงินไม่ทัน สนใจติดต่อ SME Development Bank ทุกสาขาหรือโทร 1357 อัตราดอกเบี้ยและเงื่อนไขเป็นไปตามหลักเกณฑ์ของธนาคาร
1วินาทีของคุณตอนนี้อาจไม่มีค่า แต่ถ้าเกิดเหตุฉุกเฉิน1วินาทีนี้อาจตัดสินความเป็นความตายได้ ไทยประกันชีวิตตระหนักว่าทุกวินาทีมีค่า เราจึงทุ่มเทดูแลทุกชีวิตให้ดีที่สุด ด้วยบริการไทยประกันชีวิตฮอตไลน์บริการช่วยเหลือฉุกเฉิน และเคลื่อนย้ายผู้ป่วยตามดุลยพินิจของแพทย์ตลอด 24 ชั่วโมง ทุกที่ทั่วโลก สอบถามโทร 1124 ไทยประกันชีวิตคิดเคียงข้างทุกชีวิต เงื่อนไขเป็นไปตามที่ระบุไว้ในคู่มือผู้เอาประกัน
ถ้าการขอสินเชื่อ SME เปรียบเหมือนกีฬาค้ำถ่อ หลักทรัพย์ที่มีก็เหมือนไม้ค้ำแหละครับ
เอาละครับมาลองลุ้นกันครับเจ๊น้อยแชมป์ขายส้มตำครับวิ่งเข้ามาค้ำโอ้โหไม่ผ่านครับน่าเสียดายสงสัยหลักทรัพย์แกไม่พอจริงๆนะครับ
บสยซอยค้ำฉันแน่
เอ๊ะนั่นบสยนี่ครับเข้ามาช่วยค้ำประกันให้ลองดูอีกครั้งหนึ่งครับคราวนี้ผ่านฉลุยไปเลยครับต้องขอบคุณบสยในคราว
ไม่ว่า SME จะเล็กหรือใหญ่ ถ้าธุรกิจเข้าทีมีหลักประกันไม่พอให้บสยช่วยค้ำโทร 028909999
จัดเต็มอีกแล้ว สินเชื่อ SME บัญชีเดียว SME Development Bank เอาใจ SME ไทยสุดๆ ด้วยการเพิ่มวงเงินอีก 20,000 ล้านบาท ให้ผู้ประกอบการกู้ง่ายๆ ด้วย 5 เงื่อนไขเดิม กู้สูงสุดรายละ 5 ล้าน ดอกเบี้ยต่ำเพียง 5%ปีแรก ปลอดชำระเงินต้นนาน 5 เดือน ผ่อนสบายๆ 5 ปี ยื่นวันนี้อนุมัติภายใน 5 วันทำการ สนใจติดต่อ SME Development Bank ทุกสาขา หรือโทร 1357 อัตราดอกเบี้ยและเงื่อนไขเป็นไปตามหลักเกณฑ์ของธนาคาร
เพียงแค่คลิกเดียวคุณก็จะได้รับฟัง FM 101 ได้ง่ายๆ ที่ www.fm101talk.com อีกหนึ่งช่องทางการสื่อสารที่จะทำให้คุณไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่ FM 101 จะมาอัปเดตให้คุณฟังตลอด 24 ชั่วโมงเลยล่ะค่ะ
101 RR1 Radio Report 1 เพิ่มมุมคิด พลิกมุมข่าว
โดยบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนกรุงไทย
101 Smart Market ช่วงกระแสเศรษฐกิจจุดประกายความคิดเพื่อธุรกิจ SME โดยจิระห้องสำเริง
สนับสนุนโดย ประกันป่วยไข้ได้เงินจากไทยประกันชีวิต คิดเคียงข้างทุกชีวิต โทร 02 203 5560 บสย ธุรกิจเข้าที มีหลักประกันไม่พอ บสย ช่วยค้ำ โทร 02 890 9999 99 SME Development Bank ออกสินเชื่อเพื่อซื้อเครื่องจักรใหม่ ดอกเบี้ย 4%สนใจโทร 1357
11:36 นนะคะ ต้อนรับคุณผู้ฟังค่ะ เข้าสู่ 101 Smart Market นะคะ ในช่วงของกระแสเศรษฐกิจ จุดประกายความคิดธุรกิจ SME ค่ะ วันนี้นะคะ พุธที่ 21 กันยายน 2559 ค่ะ อยู่กับดิฉันอัชราวัลย์ ลัคนทินนะคะ และเป็นประจำค่ะ คุณผู้ฟังคะทุกวันพุธนะคะ เราจะมาพูดคุยกันกับคุณภาวุธ พงษ์วิทยาภานุค่ะ สายพร้อมอยู่แล้วนะคะ กรรมการผู้จัดการและผู้ก่อตั้งบริษัทตลาด .com จำกัดค่ะ สวัสดีค่ะคุณภาวุธค่ะ
สวัสดีครับคุณอัชรวรรณครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังครับ
ค่ะ วันนี้นะคะประเด็นที่เราจะมาคุยกันเนี่ยคือ fulfillment ใช่ไหมคะ อ่านถูกไหมคะ
ครับ
fulfillment นะคะเป็นบริการเก็บแล้วก็ส่งของให้ธุรกิจโดยเฉพาะ
ถูกต้องครับ
e-commerce นะคะ
ครับผม
ขอความกระจ่างกันนิดนึงค่ะว่า fulfillment เนี่ยมันคืออะไรคะ
ได้ครับ fulfill ก็คือการเติมเต็มนะครับง่ายๆคือถ้าเกิดพูดถึง
ค่ะ
มันคือบริการ ที่เอาไว้เป็นบริการที่เป็น warehouse นะครับก็คือเก็บสินค้ารวมถึงทำหน้าที่ในการเรียกว่าส่งสินค้าให้กับธุรกิจด้วยนะครับยกตัวอย่างแล้วกันเช่น
อืม
ผมเป็นธุรกิจขายของอยู่นะครับ
ค่ะ
ใน e-commerce นะครับหรือจะขายทางทีวีหรือว่าจะผมอาจจะมีธุรกิจแล้วมีของที่ต้องส่งนะครับไม่ได้เป็นช่องทางที่
ค่ะ
มีหน้าร้านค้า
ค่ะ
นะครับอาจจะขายทางทีวีขายทางโทรศัพท์ขายทางอินเทอร์เน็ตพวกนี้ก็แล้วแต่นะครับอันนี้พอลูกค้าสั่งซื้อเข้ามาเนี่ยนะครับนั่นหมายถึงพอลูกค้าสั่งซื้อเข้ามาปุ๊บเราก็ทำการพูดคุยกับลูกค้าในช่องทางต่างๆทางเว็บทางโทรศัพท์ทางอะไรก็แล้วแต่นะครับ
ค่ะ ค่ะ
เราลูกค้าโอนเงินเข้ามาลูกค้าจ่ายตังค์เสร็จปุ๊บเนี่ยเราต้องมานั่งจากเดิมปกติเนี่ย ถ้าเป็น SME ทั่วไปเราก็ต้องมานั่งลูกค้าสั่งซื้อปุ๊บเราก็มาแพ็คสินค้าเอาสินค้ามาใช่ไหมครับไปหยิบจากสต็อกมาแพ็ค
ค่ะ ค่ะ
เอามาห่อแล้วมาติด label ก็คือติดป้ายติดที่อยู่ลูกค้าแล้วก็เอาไปส่งไปรษณีย์แล้วได้ไปรษณีย์ส่งถูกไหมครับ
ค่ะ ถูกต้อง
อันนี้คำถามคือถ้าเกิดเราขายของเนี่ยแล้ววันหนึ่งเรามีสัก5ออเดอร์10ออเดอร์ผมว่าเราทำเองได้ไม่ยากนะฮะ
ค่ะ
แต่ถามว่าเกิดธุรกิจวันหนึ่งบอกเฮ้ยเราเริ่มมีลูกค้าวันหนึ่งเรามีสัก20ออเดอร์50ออเดอร์100ออเดอร์อะไร
ค่ะ
อันนี้นั่นหมายถึงคุณก็ต้องมานั่งมีwarehouse คือมีที่เก็บของคุณเอง
ค่ะ
ต้องมีคนมาคอยนั่งหยิบของมาแพ็คของส่ง มันก็กลายเป็นว่า คุณกำลังเรียกว่าทำในธุรกิจที่บางทีคือคุณกำลังไปลงทุนในธุรกิจที่คุณไม่ควรทำมันก็เลยเกิดธุรกิจใหม่ก็คือมีธุรกิจที่เป็นเรียกว่า
ค่ะ
fulfillment center คือทำหน้าที่ในการก็คือ ของที่จากเดิมเก็บอยู่ในบ้านคุณรกไปหมดเลยเนี่ยนะครับคุณต้องเอาของคุณไปฝากไว้ที่
ค่ะ
warehouse เขาก็มีเป็นผู้ให้บริการมี
อืม
warehouse เสร็จนะครับ
ค่ะ
จากนั้นเนี่ยพอของอยู่ที่ warehouse ของบรรดาผู้ให้บริการปุ๊บเนี่ยพอคุณขายของทางออนไลน์
ค่ะ
ทางโทรศัพท์หรือทางช่องทางไหนก็ตามเนี่ยนะครับพอลูกค้าบอกขอที่อยู่นะครับขอที่อยู่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ลูกค้าจะซื้อสินค้าอะไรเนี่ยคุณก็แค่ส่งไอออเดอร์ชิ้นนี้นะครับไปให้เขาเรียกว่าศูนย์แห่งนี้
อืม
นะครับศูนย์แห่งนี้เขาจะทำการอ๋อโอเคลูกค้าซื้อใช่ไหมครับเขาก็จะเดินไปหยิบสินค้าให้คุณ
ค่ะ
นะครับสินค้าคุณมาแพ็คให้นะครับไปหยิบสินค้า
ค่ะ
A สินค้า B สินค้า C มา แล้วก็มาแพ็ค แพ็คเสร็จปุ๊บแปะ
อืม
label ให้แปะที่อยู่ให้นะครับ แล้วก็ไปส่งให้เลย
ค่ะ
ถึงมือลูกค้าให้เลย นั่นหมายถึงในการทำธุรกิจพวกนี้ปุ๊บเนี่ย
อืม
คุณสามารถ outsource บริการที่เขาเรียกว่า จัดเก็บสินค้าแล้วก็ส่งสินค้าเนี่ยหรือเราเรียกว่าเป็น fulfillment นะครับ
ค่ะ
ออกไปให้คนอื่นทำได้เลย
อ๋อ
นะฮะยกตัวอย่างเช่น ผมมีลูกค้าผมที่ขายของออนไลน์เนี่ยนะครับ
ค่ะ
เขามียอดออเดอร์จากเดิมเมื่อก่อนเขามีอยู่วันหนึ่งไม่กี่ออเดอร์
ค่ะ
จนกระทั่งวันหนึ่งเนี่ยเขาเจอไปวันหนึ่งเขาขายได้เป็นพันออเดอร์
อืม
พอเป็นพันออเดอร์ปุ๊บเนี่ยเขาไม่ต้องทำอะไรเลยครับเขาต้องมานั่งเรียกญาติโกโหติกามานั่งช่วยกันแพ็คของมาใส่ของ
มาช่วยกันแพ็คของ
มาปริ้นแปะลง
อืม
label ปรากฏไม่ต้องทำอะไรกันเลยมัวแต่นั่งทำแพ็คของอย่างเดียวเลย
ค่ะ
มันกลายเป็นว่าเขาสูญเสียโอกาสในการทำธุรกิจไป
อืม ค่ะ
ถูกไหมฮะ
ถูกต้อง
ก็ต้องมาตั้งจ้างพนักงานเข้ามาเพิ่ม ซึ่งปรากฏว่าพอพนักงานเข้ามาปุ๊บบางทีออเดอร์มันไม่ได้เข้ามาตลอดขนาดนั้น
อ๋อ
ใช่ไหมฮะมันก็กลายว่ามันกลายต้นทุนที่คุณต้องแบกภาระตรงนั้นเอาไว้ แล้วกลายว่าคุณก็ต้องมีพื้นที่ใหญ่มาเก็บคุณต้องไปจ้างมีไป
ค่ะ เช่าโกดังอะไรอีก
เช่าพื้นที่มาเก็บเป็น warehouse ถูกไหมฮะ
อืม
นั่นแหละครับมันก็เลยเกิดบริการประเภทนี้ขึ้นมาก็เรียกว่าเป็นบริการ fulfillment ที่เรา outsource นะครับขั้นตอนในการจัดเก็บแล้วก็ส่งออกไปเลยทำให้เราเนี่ยสามารถโฟกัสกับธุรกิจที่ทางด้านเรื่องการขายอย่างเดียว โฟกัสทำยังไงให้ขายได้เยอะขายได้เยอะขายได้เยอะพอขายได้ปุ๊บคุณส่งออเดอร์ไปให้กับไอ้เจ้าไอ้ให้กับผู้ให้บริการ
อืม อันนี้
ที่ทำเรื่อง fulfillment เลยเขาก็ทำการส่ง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 ดังนั้นในแง่ของการให้บริการก็จะรวดเร็วถึงมือลูกค้านะครับ
อ๋อ ค่ะ
ทีมเราเองก็จะเล็กลงเพราะว่าเราไม่ต้องไปจ้างคนมานั่งอยู่ในโกดังต้องมานั่งเก็บของนะครับนั่นหมายถึงทีมพอเล็กๆปุ๊บมันก็จะทำธุรกิจได้เร็วมากขึ้นครับ
มานั่งแพ็ค ค่ะ นะคะนี่ก็เป็น
ตัวอย่าง
บอกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งอย่างที่น่าสนใจมากๆนะคะแล้วตอนนี้ในเมืองไทยเนี่ยมี
ครับ
มากน้อยหรือยังคะสำหรับธุรกิจนี้
ธุรกิจนี้เนี่ยถ้าเกิดพูดถึงก็ไม่พูดถึงอีคอมเมิร์ซนะครับ
ค่ะ
ไม่ได้เป็นเขาเรียกว่าไม่ใช่ e-fulfillment เนี่ยก็จะมีอยู่ระดับหนึ่งแต่ถามว่าถ้าเกิดเป็น
ค่ะ
e-fulfillment เลยที่เป็น e-commerce สำหรับเป็นโกดังนะครับแล้วก็ทำเรื่องจัดส่งสำหรับ e-commerce เลยตอนนี้เมืองไทย มีประมาณสัก6 ถึง 7เจ้านะครับซึ่งส่วนใหญ่อยู่ในกรุงเทพนะครับ
อืม ค่ะ อย่างนี้เนี่ยค่ะคนที่ขายของออนไลน์เนี่ยเขาก็จะต้องแบบว่าคือบางคนเนี่ย คุณภาวุธอาจจะแบบไม่ได้มีสต็อกของมากมายหรือว่าเยอะมากอย่างเงี้ยค่ะคืออาจจะยังแบบว่าเริ่มต้นเป็นร้านเล็กๆอยู่อย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าออเดอร์ก็เริ่มแบบเริ่ม
ครับ ครับ
run ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
มันจะคุ้มค่ากับการที่เราแบบว่าจะต้องเสียเงินค่าบริการตรงนี้ไหมอะ
คือถ้าเกิดออเดอร์ไม่เยอะมากนะครับอย่างเช่นวันหนึ่งไม่ถึง20ออเดอร์ผมแนะนำว่ายังไม่ต้องใช้
ทำเองไปก่อน
นะครับแต่เมื่อใดก็ตามใช่แต่ถ้าเกิดวันไหนที่ออเดอร์เริ่มเยอะปุ๊บเนี่ยผมแนะนำเอา outsource ไปเลยเพราะว่าค่าใช้จ่ายในการใช้ fulfillment เนี่ยจะแบ่งเป็นค่าใช้จ่ายไม่กี่ก้อนนะครับหนึ่งก็คือ เราเอาของเนี่ยเอาเป็นแบบเป็นของไปตั้งไว้เป็นลังๆเนี่ยนะครับเขาก็จะคิดเป็นพื้นที่ในการจัดวางเช่น
ค่ะ
หนึ่งพาเลทนะครับก็คือ1เมตรคูณ1เมตรเป็น cubic box 1เมตรคูณ1เมตรสูง1เมตรเนี่ยเขาจะคิดราคาอยู่แค่เดือนละประมาณ300 บาท นะครับต่อหนึ่งพาเลทที่เราไปฝากเขาไว้แต่ถ้าเกิดถามว่าของเรามีทั้งหมดประมาณสักประมาณสต็อกมีเท่ากับ4พาเลท
ค่ะ ค่ะ
เดือนหนึ่งก็จ่าย 1,200 บาท
อืม
นะครับก็คือค่าเอาของไปฝากเขาไว้นะครับต้องอยู่ในพื้นที่ตรงนี้ของเรานะครับ
ค่ะ
ถ้าเกิดของเราเยอะมากเราก็จ่ายค่าเก็บพื้นที่มากนะครับก็จะเป็นหลั
อืม
กแล้วแต่ว่ายังไงนะครับ สองคือพอมีลูกค้าสั่งซื้อมานะครับนั่นคือค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้น
อืม
fix แล้ว แต่พอมีลูกค้าสั่งซื้อเข้ามาปุ๊บนะครับเขาก็จะคิดค่าบริการคือหนึ่งค่าไปหยิบสินค้า
ค่ะ
นะครับหยิบชิ้นหนึ่งอาจจะแบบ5 บาทค่าหยิบนะครับ ค่า ทำแปะเปิดทั้งหมดอาจจะตกอยู่ประมาณสัก10 บาท
ค่ะ
ค่าหยิบค่ามาทำใส่กล่องค่าแพ็คทั้งหมด10 บาทนะครับแล้วก็จากนั้นค่าขนส่งก็เป็นค่าต่างหากไปว่าลูกค้าอยู่ที่ไหนก็ส่งไปฉะนั้นค่าจ่ายจะเกิดขึ้นจะมีอยู่3ส่วนหนึ่งคือค่าพื้นที่ในการฝากเก็บของนะครับค่าในการที่เขาเรียกว่า pick pack นะครับไปหยิบของมาแล้วก็มาใส่กล่องแล้วก็มาใส่มาติดป้าย label เข้าไป อันที่ 3ก็คือค่าจัดส่ง
ค่ะ
ซึ่งเมื่อเปรียบเทียบแล้วเนี่ยหากเราทำของเราเองเนี่ยส่วนใหญ่ค่าจัดส่งเราก็ต้องเสียอยู่แล้วนะครับแต่นั่นหมายถึงเราจะจ่ายค่าก็คือค่า
ค่ะ
warehouse กับค่าที่ pick pack เนี่ยเราสามารถเอาซอสไปได้เลยครับ
อืมนะคะ
จะคุ้มมากครับโดยเฉพาะกับคนที่ ขายของในโซเชียลมีเดียขายของในอีคอมเมิร์ซต่างๆที่ออเดอร์มันโตขึ้นเรื่อยๆแล้วตัวเองอยู่บ้าน
อืม
อยู่ห้องเช่าอยู่แล้วมันโตขึ้นมากแล้วแบบไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ยฉันต้องย้ายที่อยู่เหรอฉันจะไปทำยังไงดีถูกไหมฮะที่ดูดิฮะว่าถ้าทำธุรกิจอยู่ในบ้านแล้วอยู่ในห้องนอนตัวเองเนี่ยฉะนั้นมันก็มีทางออกก็คือคุณก็เอาของทั้งหมดที่คุณมีที่มันรกๆอยู่ในบ้านคุณเนี่ยนะครับสต็อก
ค่ะ ค่ะ
warehouse เนี่ยเอาไปเก็บไว้ที่ warehouse เลย
อืมเอาไปเก็บแล้วก็ไปเช่าที่เขาแทน
นะครับ ใช่ไปเช่าที่เขาแล้วพอของมันใกล้ๆหมดปุ๊บนะครับเช่นบอกว่าเราขายดีไปปุ๊บ ของมันใกล้หมดปุ๊บเขาจะมีการส่งมาแจ้งว่าเฮ้ยตอนนี้ของชิ้นนี้ใกล้หมดแล้วนะคุณจะสั่งเพิ่มหรือเปล่า ทีนี้พอสั่งเพิ่มปุ๊บถ้าเกิดเราเป็นคนนำของเข้ามานะครับจากต่างประเทศก็ดีเรารู้ว่าเราก็ให้บริษัทขนส่งเนี่ยนำเข้ามาจากประเทศจีนเอาเข้ามาปุ๊บ
อืม ค่ะ
นะฮะของแทนที่จะต้องส่งมาที่บ้านก็ไม่ต้องก็ตรงไปที่ warehouse ของผู้ให้บริการเราได้เลย
ส่งไปนู่นเลย อ๋อ
นะครับ ถูกไหมฮะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องไปคือบางทีบางคนขายของพวกนี้ไม่เคยเห็นสินค้าตัวเองเลย
ค่ะ ค่ะใช่
เห็นแค่ตอนแรกๆจากนั้นที่เหลือสินค้าไปกองไว้ที่ warehouse นะครับของผู้ให้บริการ
อืม
เราเองเนี่ยก็ทำโฟกัสหน้าที่ในเรื่องการขายเท่านั้น
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ก็คือเหมือนกับเขาทำหน้าที่แทนเราแล้วถึงเวลาพอเขาไปส่งพัสดุปั๊บก็จะมีเลขรหัสอะไรมาส่งมาที่เราเราก็ส่งให้ลูกค้าก็เหมือนปกติใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับก็คือจริงๆก็ทำเขาส่งให้ลูกค้าแทนเราได้เลยครับ
อ๋อ
นะฮะ นั่นหมายถึงการทำธุรกิจสมัยนี้เนี่ยมันธุรกิจมันต้องเล็กฮะคือมันต้องไม่ใหญ่มันต้องเล็กแล้วต้องใช้คำว่า lean lean คือแบบมันต้องแบบถ้าเกิดเป็นในเชิงของการออกกำลังกายคือมันต้องไม่มีไขมันเลยอะนะครับมันต้อง
ค่ะ
lean แล้วมันต้องเล็กมากแต่เมื่อธุรกิจคุณเล็กมากนะครับคำถามคือเล็กเล็กได้ไงเพราะว่าคุณ outsource ออกไปหมดทุกอย่าง
อืม
คุณ outsource บริการนี้ไปบัญชีคุณ outsource ไปนะครับเรื่องการบริหารขนส่ง outsource ไป Call center outsource ไปนั่นหมายถึงคุณก็จะเหลือ core ธุรกิจคุณจริงๆ
อืม
เพราะว่าส่วนอื่นของธุรกิจคุณ outsource ไปหมดเลยทำให้คุณสามารถทำธุรกิจได้เร็วขึ้นและที่สำคัญเมื่อคุณ
อืม
outsource ไปแล้วเนี่ยคุณสามารถควบคุมคุณภาพของการให้บริการได้ดีมากขึ้น เพราะว่าไอ้คนที่ให้บริการเหล่านั้นเนี่ยก็จะเป็นมืออาชีพนะครับมีการวัด
อืม ค่ะ
KPI เขาเรียกว่ามี Service Level Agreement คือมีการการันตีทุกอย่างแน่นอนถูกไหมฮะ
ค่ะ
แต่ถามว่าเราต้องมีพนักงานเรามีพนักงานอยู่ในโกดังเราเองเราต้องมีพนักงานมานั่งดอยดูเกี่ยวเรื่องแพ็คสินค้าคำถามคือไอ้พวกนี้เขาต้องมีซอฟต์แวร์เข้าไปช่วย ถูกไหมฮะ
ค่ะ
แล้วเราก็ต้องมารู้วิธีการจัดการบริหารคลังสินค้าซึ่งเราก็ไม่มีความรู้อีก ถ้าเราเน้นเรื่องการขายของถูกไหมฮะ
ค่ะ ใช่
ฉะนั้นไอ้พวกนี้คือโยนออกไปเลย นะครับ
อืม
ฉะนั้นตรงนี้เนี่ยนอกเหนือจากที่ผมพูดถึงเนี่ยผมอยากจะพูดถึงเรื่องการเรียกว่า outsource ในแง่ของเรียกว่า non core ธุรกิจอะไรที่มันไม่ใช่ core หรือส่วนหลักของธุรกิจคุณเนี่ยให้คุณ outsource ออกไปได้เลยครับ
ค่ะนะคะซึ่ง ธุรกิจตรงนี้เนี่ยค่ะเอ๊ะถ้าสมมุติว่าคนที่ฟังอยู่อย่างเงี้ยนะคะแล้วก็เอ้ยมันก็เป็นไอเดียที่ดีนะอยากทำไม่ได้อยากเป็นคนเอาไปฝากนะแต่ว่าอยากเป็นคนที่แบบว่าทำธุรกิจ
ครับ
fulfillment เลยอย่างเงี้ยมันต้องแบบว่าเริ่มต้นยากง่ายยังไงไหมคะคุณภาวุฒิ
ครับ การเริ่มต้นก็คือหนึ่งเราต้องมีพื้นที่นะครับ
อืม
ถ้าเรามีพื้นที่ตัวเองก็ถือว่าได้เปรียบเพราะว่าต้นทุนมันต่ำ นะครับแต่ถามบางคนก็ไม่มีก็ใช้วิธีการคือไปเช่า warehouse นะครับ อันที่สองก็คือคุณก็ต้องมีการจัดการก็เรียกว่าการทำ warehouse management นะครับ
ค่ะ
หรือบางคนเรียกว่าเป็นWMS นะครับ warehouse management system คือระบบควบคุมว่าตอนนี้เนี่ยของในสต็อกมีทั้งหมดเท่าไหร่เพราะว่า
ค่ะ
มันต้องมี system ควบคุมนะครับ
ค่ะ
อันที่สามก็จะมีคนที่คอยทำเกี่ยวกับเรื่อง คอยเอาไปหยิบของนะครับ pick pack ไปหยิบของมาแพ็คแล้วก็ทำ labeling ก็คือ print พวก label ต่างๆมา การลงทุนดูแล้วไม่สูงนะครับธุรกิจพวกนี้เนี่ยจะมีกำไรจากการที่กินค่าบริการ
ค่ะ ค่ะ
นะครับถ้าเกิดจำนวนปริมาณออเดอร์เยอะนะครับหรือปริมาณที่คนมาใช้พื้นที่ warehouse เยอะนะครับรายได้ก็จะเติบโตขึ้นตามตัวด้วยเช่นเดียวกันนะฮะ
อืมนะคะก็สำหรับ อีคอมเมิร์ซหรือว่าธุรกิจเล็กๆนะคะพวกที่แบบว่าน้องๆนักศึกษาหรือว่าใครนะที่ทำธุรกิจนี้แล้วก็เริ่มแบบว่ามีออเดอร์เยอะๆเนี่ยแปลว่าตรงนี้เนี่ยก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจเลยจริงๆแล้วก็ลองศึกษาดูก็ได้เนาะในเรื่องของขั้นตอนการบริการของเขานะคะ
ครับ ใช่ใช่ตอนนี้คือ ครับ ครับผมถ้าตอนนี้ก็จะมีอย่างหลายๆเจ้าน้องนักศึกษานะครับ
อืม ค่ะ
มหาลัยเขาขายกางเกงนะครับ
อืม
เขาชื่อว่าสมหมายขายกางเกงอยู่ใน Facebook
สมหมายขายกางเกง
ใช่แล้วขายดีมากขายเป็นโอ้โหเป็นหลายร้อยตัวเป็นพันตัวอย่างเดิมเมื่อก่อนน้องคนนี้เขาแพ็คเองนะครับ
ค่ะ อืม
แต่หลังน้องคนนี้เขาก็เอาย้ายไป outsource ไปนะครับไปอยู่ที่บริการเจ้าหนึ่งที่ชื่อว่าสยามเอาท์เล็ต นะครับ
อ๋อ
สยามเอาท์เล็ตเองก็จะเป็นผู้ให้บริการเจ้าหนึ่งนะครับลองเข้าดูได้ที่สยามเอาท์เล็ต .com
ค ค่ะ
ก็คือเขาก็มี warehouse ให้นะครับมีพื้นที่ให้แล้วก็น้องคนนี้ก็คือโฟกัสการขายบนโซเชียลมีเดียเป็นหลักเลยพอถึงเวลาการจัดส่งการอะไรต่างก็โยนมาให้สยามเอาท์เล็ตเป็นผู้ให้บริการจัดส่ง
อืม ส่งออเดอร์
จากนั้นเขาก็ไม่ต้องมีคนเยอะถูกไหมฮะ
อืม ใช่ถูก
ไม่งั้นกลายว่าเขาต้องมานั่งจ้างคนมานั่งเก็บของจ้างคนนู้นมันบางทีมันเกินที่เด็กบางทีจะทำเรื่องพวกนี้ไปด้วยเหมือนกันนะครับ
อืมแต่ตรงนี้เรื่องของความโปร่งใสของบริการนี่มันก็สำคัญเหมือนกันนะ
ชัดเจนมากครับเพราะว่าพวกนี้ของเข้าไป100 ชิ้นเขาก็ต้องมีการรายงานตลอดว่าของ100 ชิ้นของเป็นยังไงบ้างของมีความเสียหายอะไรเงี้ยทุกอย่างพวกนี้เขาจะมีระบบควบคุมมาตรฐานของทุกอย่างนะครับ
อืม
ตรงนี้แหละผมก็ถ้าศัพท์ในเชิงของการทำธุรกิจก็เป็น business process นะครับ BPO นะครับ business process outsourcing นะครับก็คือในการทำธุรกิจมันจะมี
ค่ะ
process แต่ละอย่างนะครับ process ในการทำงานของธุรกิจแต่ละอย่างแต่ถามว่าบางอย่างมันสามารถ outsource ไปได้นะครับซึ่งตอนนี้เองก็จะมีบริษัทหลายแห่งที่รับ
ค่ะ
outsource ออกไปเลยนะครับเช่นบางที
ค่ะ
outsource เรื่องmessenger
ค่ะ
จากเดิมต้องมาจ้าง messenger ตอนนี้ไม่ต้อง outsource ไปเลยจ่ายเดือนละเท่านี้นะครับเอา messenger มานั่งในออฟฟิศเราเลยแต่เขาไม่ใช่พนักงานเรา นะครับเรา
ค่ะ
outsource ไปเข้าไป บริการบางทีคุณมีการส่งจดหมายเยอะบริษัทคือเดี๋ยวนี้ต้องบอกว่าในธุรกิจคุณเนี่ย แทบไม่ต้องมีคนเยอะแล้วก็ได้เพราะทุกอย่าง outsource ได้หมดเลยครับ
ค่ะนะคะเอ๊ะเวลาที่เราของแต่ละชิ้นอย่างเงี้ยนะคะคุณภาวุฒิคะสมมติว่าอ่ะแพรเอาไปฝากที่บริษัทคุณภาวุฒิคุณภาวุฒิเป็น
ครับ
fulfillment อย่างเงี้ยนะคะ
ครับ
แล้วเขาคิดราคาเนี่ยนอกจากค่าพื้นที่แล้วเนี่ยเขาคิดค่าบรรจุภัณฑ์หรืออะไรเนี่ยขึ้นอยู่แล้วแต่ออเดอร์หรือว่ามันจะต้องมีแบบว่าขั้นต่ำไหมสมมติเดือนนี้ขายไม่ได้เลยอย่างเงี้ยทำไงอ่ะเราก็เสียเออ
ถ้าขายไม่ได้เลยเขาก็จะคิดค่าฝากวางไงฮะ
ค่าฝากของอย่างเดียว
ใช่ครับคือค่า warehouse นะครับแต่ถ้าเกิด
อ๋อ
เขาก็จะมีบริการเสริมอื่นนะครับเช่นบางทีเราจะส่งของหาลูกค้าปุ๊บเนี่ยเราต้องมีการ แตะสอดแทรกใบเอกสารใส่โบชัวเขาก็จะมีบริการพวกนี้เสริมเข้าไปด้วย
อ๋อเราก็คิดเอาว่าเราคิดเงินเป็นแต่ละ
นะฮะ
rate ไปว่าคุณต้องการบริการแค่ไหนคือของคุณเนี่ยอันนี้ส่งเป็น EMS ไหมหรือว่าอันนี้คือลูกค้าบอกว่าขอแบบธรรมดาพออะไรเงี้ยใช่ไหมคะก็อาจจะต้อง
ใช่ครับถูกต้องครับ
เอออาจจะต้องใส่เป็นแบบนั้น
คือเมื่อ คิดดูแล้วเนี่ยกับการที่ต้องมานั่งจ้างคน สองคือต้องมานั่งหาพื้นที่ในการเก็บของเองปุ๊บเนี่ย
เพิ่ม
ราคาต่อชิ้นเนี่ยผมว่าถูกกว่าเยอะและดีกว่าเยอะครับ
เออ
เพราะวันหนึ่งถามว่าธุรกิจมันโตมากเรื่อยปุ๊บเนี่ยเราต้องไปนั่งหาพื้นที่ขยายไปเรื่อย
ไม่ไหว
แต่ถามว่าถ้าเราใช้บริการพวกบรรดา fulfillment พวกนี้ปุ๊บเนี่ยพวกนี้เขามีพื้นที่ขยายพออยู่แล้ว
ค่ะ
คำถามคือเฮ้ยวันหนึ่งเราจะขายได้วันละ1,000 ออเดอร์ 2,000 ออเดอร์ธุรกิจเขาก็สเกลได้เรียกว่าขยายได้รองรับตัวได้ทันทีเลยเช่นเดียวกัน
อืมนะคะก็เป็น
นั่นคือตัวที่น่าสนใจมากเลยนะฮะถ้าเกิดทำจริงๆอันนี้ไม่ได้เหมาะกับอีคอมเมิร์ซอย่างเดียวนะครับ
ใช่ ค่ะ
มันเหมาะกับคนที่ทำธุรกิจขายของทางทีวีบางทีนะฮะ
อ๋อกระทะอะไรเงี้ย
พวกแบบ แบบพวกโอ้จอร์จอะไรเงี้ยแล้วแบบโอ้ขายไปหมดเลยแล้วปรากฏหรือบางคนขายของทาง
เออ
วิทยุก็ได้นะครับบางคนขายของทาง
ค่ะ
magazine คือขายผ่านช่องทางอะไรก็ตามที่เราไม่ได้เจอลูกค้าเนี่ยแล้วเราต้องมานั่งบริหารจัดการส่งของให้ลูกค้าเนี่ย ผมแนะนำว่าคุณ
อืม
outsource ไอ้พวกนี้ออกมาให้กับ third party หรือเป็นผู้ให้บริการจัดการเลยดีกว่า
ค่ะเอ๊ะอย่างธุรกิจแบบนี้นี่มันจะต้องมีเรื่องของพวกประกันภัยอะไรอย่างงี้ด้วยไหมคะ โกดังเก็บของเงี้ย
ก็มีครับบางอันก็จะมีครับส่วนใหญ่พวกนี้เขาจะมีการซื้อประกันเพิ่มอยู่แล้วนะครับหรือบางอันในการส่งสินค้าแต่ละชิ้นเขาก็จะมีการประกันเพิ่มพิเศษให้เช่นหนึ่งชิ้นถ้าเกิดเท่านี้ราคามูลค่าเขาจะมีการประกันเท่าไหร่
อ๋อ ค่ะ คุณภาวุธธุรกิจนี้ในต่างประเทศก็
ลองใช้ครับ
คือมันมีอยู่แล้วเป็นเรื่องปกติในนู้นใช่ไหมคะ
โอ้เยอะเรื่องปกติ ใช่ เป็นเรื่องปกติต้องบอกว่าคนที่เก่งเรื่อง fulfillment เนี่ยเยอะมากก็คือ Amazon
อ๋อ
จุดแข็งของ Amazon คือ fulfillment ครับอย่าง Amazon ตอนนี้มี warehouse ที่ใหญ่มากนะครับทั่วอเมริกาเลย
ค่ะ
นะครับฉะนั้นพอคุณกดสั่งซื้อของ Amazon ปุ๊บเนี่ยนะครับถ้าเกิดสินค้าชิ้นไหนเนี่ยเก็บไว้ที่ Amazon นะครับAmazon จะมีบริการตัวหนึ่งชื่อว่า Amazon Prime
อืม
Amazon Prime คือเราจ่ายเงินปีหนึ่งประมาณสมมติประมาณสัก60-70 เหรียญเนี่ยนะฮะแล้วเราก็สามารถ จ่ายไปก่อนเลยนะครับ Amazon บอกว่าเมื่อคุณจ่ายไปก่อนแล้วปุ๊บเนี่ยสินค้าถ้าเกิดชิ้นไหนเป็น Amazon Prime เนี่ยส่งฟรีเลย
ค่ะ
ส่งฟรีก็คือเพราะว่าสินค้ามันอยู่ใน warehouse Amazon แล้วนะครับ
ค่ะ
เช่นเดียวกันหากคุณเอาสินค้าเนี่ยไปขายที่อเมริกาผ่าน Amazon เนี่ย คุณก็สามารถ ship สินค้าคุณนะครับข้ามประเทศไปแล้วไปอยู่ที่ Amazon Fulfillment ของ Amazon ได้นะครับ Fulfillment เหมือนกับ
ค่ะ
warehouse ครับ งั้นพอลูกค้าที่อเมริกากดสั่งซื้อของปุ๊บคุณก็ไม่ต้องส่งเองเพราะว่าออเดอร์นั้นก็จะวิ่งเข้าไปที่ Amazon Fulfillment นะครับแล้วก็ Amazon ก็ส่งให้คุณแทนเลย คุณก็รับเงินอย่างเดียวพอ
อืม ค่ะนะคะซึ่ง
นะครับฉะนั้นนี่คือกลยุทธ์ในการที่เราจะขยายธุรกิจออกไปต่างประเทศนะครับโดยการขายของไปต่างประเทศ
ค่ะ
เหมือนกันนะครับ ก็คือมีผู้ประกอบการหลายคนตอนนี้เมืองนอกสนใจมากก็คือมาตั้งเอาสินค้ามาฝากไว้ใน Fulfillment ประเทศไทย
ค่ะ
นะครับแล้วก็เอาสินค้าเนี่ยมาขายผ่านออนไลน์ในประเทศไทย
อ๋อ
พอมีออเดอร์เกิดขึ้นปุ๊บเนี่ยเขาก็ไม่ต้องส่งจากเมืองนอกนะครับเขาก็ส่งจาก Fulfillment ในประเทศไทยส่งไปให้ลูกค้าได้เลย
เออส่งที่นี่เลย อา ระยะเวลาอะไรมันก็เร็วกว่าเนาะใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ประหยัดไปเยอะครับถามว่าถ้าเกิดเราต้องมานั่งส่งจากประเทศไทยข้ามไปประเทศต่างๆโอ้ค่าส่งแพงมากครับ แต่ถ้าถามว่าเรารู้แล้วของพวกนี้มันขายดีมากเนี่ยเราก็ยกทั้งชิ้นขายส่งมาเป็นตู้
อืม ยกมาเลย
เอาไปเก็บไว้ที่ warehouse ที่ประเทศนั้นๆได้เลย แล้วพอมีออเดอร์เข้ามาผ่านออนไลน์หรืออะไรก็ตามเนี่ยเราก็แค่
อืม
ship ของหรือส่งของจากใน warehouse นั้นหาลูกค้าได้เลยครับ
ค่ะเห็นบอกว่ามีบางที่เนี่ยนะคะที่เขาแบบว่าคุณสามารถเข้าไปเดินดูคลังเก็บสินค้าของเขาก่อนได้อะเข้าไปดูก่อนว่าแบบมั่นใจหรือเปล่านะคะว่าลักษณะสถานที่เนี่ยมันเป็นอย่างนี้เป็นแบบนี้อย่างเงี้ยนะคะ
ครับใช่ครับส่วนใหญ่ก็จะเข้าไปดูได้ก่อนครับว่าเป็นยังไงมีความมั่นใจไหมมีระบบ
อืม
security ยังไง
อืม
ในการเก็บของในพวก warehouse เนี่ยจะมีอยู่สามแบบนะครับหนึ่งก็คือเก็บกับอุณหภูมิปกติ
ค่ะ
นะครับเช่นของที่แบบเราไม่ต้องการของทั่วไปครับ
อืม
แต่ถามว่าที่สองคือเขาเรียกว่ามีเบอร์ chill คือต้องเย็นหน่อย
อา
เป็นพวกเครื่องสำอางนะครับน้ำหอม หรืออะไรบางอย่างที่ต้องการอุณหภูมิที่มีความเย็น นะครับ chill ใช่
ค่ะ
chill คือจะเป็นอุณหภูมิของห้องแอร์เอาห้องแอร์แล้วกันนะครับ อันที่สามก็เป็น
อ๋อ
frozen ครับ
อา
frozen ก็คือเป็นพวกของเป็นพวกอาหารของที่ต้องการแช่แข็งแช่เย็นเนี่ย
อืม
ก็จะมีเก็บ3อุณหภูมิ
อืมแสดงว่า
นะฮะฉะนั้น
ธุรกิจอย่างนี้เออ
ไอ้พวก warehouse พวกนี้ก็จะมีต้องถามด้วยบางเจ้าบอกเฮ้ยเราอยากจะเก็บเช่นมาเก็บปลาเราอยากจะเก็บอาหารเนี่ยบางเจ้าก็จะมีบริการที่เป็นลักษณะคือเก็บเป็นพวกของประเภทนี้เช่นเดียวกันครับ
อ๋อ
ครับ
แบบนี้เลยคือเราเนี่ยจะนึกถึงแต่ภาพแบบว่าขายรองเท้าขายเสื้อขายถุงเท้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงๆแล้วพวกของสดนี่ก็ต้องมีเหมือนกัน
ครับ ใช่หรือบางทีพวกน้ำหอมเครื่องสำอางพวกนี้ก็ต้องการอุณหภูมิที่อุณหภูมิเย็นนะฮะแบบอุณหภูมิห้องแอร์เงี้ยเพราะไม่งั้นเดี๋ยวเครื่องสำอางมันก็จะละลายก็จะพังถูกไหมฮะ
อ๋อ อาถูกพอคุณภาวุธพูดถึงการชิลเนี่ยนึกถึงแต่ไวน์
ใช่ก็จะมีบางทีผมไปเยี่ยม
<chuckles>
fulfillment ที่มาก็แบบมีห้องแช่ไวน์ให้เลย
อาใช่
นะครับแล้วก็ส่งไวน์ส่งได้เลย
อ๋อ
นะฮะ นี่แหละ แต่เห็นไหมฮะเราต้องมานั่งลงทุนพวกนี้เราต้องลงทุนไม่ต้องมานั่งเปิดแอร์4
นะคะ
ชั่วโมงไม่ต้องมานั่งทำตู้แช่
ถูก
ทุกอย่างก็ outsource ไปหมดนะครับเราอ่ะควรโฟกัสเรื่องการขายอย่างเดียว
อืม อ๋อ
ในสิ่งที่เราถนัดและที่เราไม่ถนัดแล้วเราต้องลงทุนเยอะๆเรา
ค่ะ
outsource ไปให้คนอื่นใช้ทำให้เราดีกว่าครับ
ให้เขาทำแทนเนาะ
ใช่
นะคะ
ครับผม
ยังไงขอบพระคุณมากเลยค่ะคุณภาวุธคะ
ได้เลยครับผมครับโอเคครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะคุณภาวุธพงษ์วิทยาภานุนะคะกรรมการผู้จัดการแล้วก็ผู้ก่อตั้งบริษัทตลาด .com จำกัดนะคะเราคุยกันถึงเรื่องของ Fulfillment ค่ะเป็นบริการเก็บแล้วก็ส่งของให้กับธุรกิจนะคะโดยเฉพาะ e-commerce ที่ตอนนี้เนี่ยมีเยอะมากจริงๆนะคะก็ใครที่สนใจก็ลองดูนะคะถ้าคุณเป็นคนที่ต้องแบบว่านั่งแพ็คของวันละเป็นร้อยชิ้นเนี่ยนะบางทีเนี่ยเอาเวลาตรงนั้นไปนั่งขายของให้มันได้ออเดอร์เพิ่มมากขึ้นก็ดีนะคะดีกว่านะคะแล้วก็ตรงนี้เนี่ยให้คนอื่นทำแทนนะคะอ่ะรายการต่อไปค่ะช่วยด้วยช่วยได้วันนี้นะคะจะไปคุยกันถึงเรื่องของ เด็กอ่อนนะคะเด็กเบบีเด็กแรกเกิดเนี่ยนะคะเขาควรจะได้รับอาหารเสริมในช่วงวัยไหนนะคะกล้วยเนี่ยกินได้จริงหรือเปล่าแล้วควรกินในวัยไหนนะคะหรือว่าพวกอาหารเสริมซองๆที่ขายกันตามห้างสรรพสินค้าทั่วไปเนี่ยนะคะ เหมาะไหมที่จะกินนะคะคุยกับนายแพทย์กฤษดาศิรามพุทธหรือว่าผู้อำนวยการศูนย์เวชศาสตร์อายุรวัฒน์นานาชาตินะคะคุณหมอต้นของเรานะคะรวมถึงอาจารย์ชยงอัชฌานนท์ค่ะอดีตกรรมการสภาทนายความนะคะวันนี้มีแง่ เรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องของกฎหมายเยอะจริงๆค่ะนะคะโอ้โหตอนนี้เนี่ยแทบจะแบบไม่รู้จะเลือกประเด็นไหนมาพูดก่อนเลยนะคะเพราะว่ามีหลายเรื่องเหลือเกินนะคะที่น่าสนใจแล้วก็อยากได้คำตอบนะคะจากอาจารย์ชยงจริงๆนะคะแล้วก็คุณผู้ฟังนะคะสามารถโทรเข้ามาพูดคุยกันได้ด้วยนะคะทั้ง2ช่วงเลยคลินิกสุขภาพแล้วก็คลินิกคลายทุกข์ด้วยกับอาจารย์ชยงอัชฌานนท์รวมถึงคุณหมอต้นนายแพทย์กฤษดาศิรามพุทธนะคะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะคะเดี๋ยวเจอกันในรายการต่อไปสวัสดีค่ะ
ช่วงกระแสเศรษฐกิจจุดประกายความคิดเพื่อธุรกิจ SME โดยจิระห้องสำเริง
สนับสนุนโดย ประกันป่วยไข้ได้เงินจากไทยประกันชีวิต คิดเคียงข้างทุกชีวิต โทร 02 203 5560 บสย ธุรกิจเข้าที มีหลักประกันไม่พอ บสยช่วยค้ำ โทร 02 890 9999 SME Development Bank ออกสินเชื่อเพื่อซื้อเครื่องจักรใหม่ ดอกเบี้ย 4%สนใจโทร 1357
101 Smart Market
1วินาทีของคุณตอนนี้อาจไม่มีค่า แต่ถ้าเกิดเหตุฉุกเฉิน1วินาทีนี้อาจตัดสินความเป็นความตายได้ ไทยประกันชีวิตตระหนักว่าทุกวินาทีมีค่า เราจึงทุ่มเทดูแลทุกชีวิตให้ดีที่สุด ด้วยบริการไทยประกันชีวิตฮอตไลน์ บริการช่วยเหลือฉุกเฉิน และเคลื่อนย้ายผู้ป่วยตามดุลยพินิจของแพทย์ตลอด 24 ชั่วโมง ทุกที่ทั่วโลก สอบถามโทร 1124 ไทยประกันชีวิตคิดเคียงข้างทุกชีวิต เงื่อนไขเป็นไปตามที่ระบุไว้ในคู่มือผู้เอาประกัน
ถ้าการขอสินเชื่อ SME เปรียบเหมือนกีฬาค้ำถ่อหลักทรัพย์ที่มีก็เหมือนไม้ค้ำล่ะครับ
เอาละครับมาลองลุ้นกันครับเจ๊น้อยแชมป์ขายส้มตำครับวิ่งเข้ามาค้ำโอ้โหไม่ผ่านครับน่าเสียดายสงสัยหลักทรัพย์แกไม่พอจริงๆนะครับ
บสยซอยค้ำฉันแน่
เอ๊ะนั่นบสยนี่ครับเข้ามาช่วยค้ำประกันให้ลองดูอีกครั้งหนึ่งครับคราวนี้ผ่านฉลุยไปเลยครับต้องขอบคุณบสย
ไม่ว่า SME จะเล็กหรือใหญ่
นั่นเองครับ
ถ้าธุรกิจเข้าทีมีหลักประกันไม่พอให้บสยช่วยค้ำโทร 028909999
ซื้อเครื่องจักรใหม่วันนี้ SME ยิ้มหน้าบาน SME Development Bank จัดเต็ม สินเชื่อเพื่อซื้อเครื่องจักรใหม่ ไม่ต้องจำนอง ไม่ต้องประเมิน ผ่อนเพลินนาน 7 ปี ดอกเบี้ยแค่ 4%ใช้เพียงบสยค้ำประกัน และจดแจ้งหลักประกันธุรกิจ รีบติดต่อด่วน โทร 1357 อัตราดอกเบี้ยและเงื่อนไขเป็นไปตามหลักเกณฑ์ของธนาคาร